ชาวเน็ตซึ้งใจ นิสัยแท้จริงนางเอกดังไม่แปลกที่มีแฟนคลับทั่วโลก คริสตัล เอฟ เอ็กซ์ เป็นอีกหนึ่งไอดอลสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน ซึ่งปัจจุบันหันมาเอาดีทางด้านการแสดงแบบเต็มตัว และมีผลงานออกสู่สายตาผู้ชมมากมาย ทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ โด่งดังเป็นพลุแตก และล่าสุดชื่อของคริสตัลกำลังได้รับความสนใจอย่างมากมายในโลกออนไลน์ หลังจากที่ชาวเน็ตรายหนึ่งได้เขียนเล่าเรื่องราวหลังเจอคริสตัลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงโซล พร้อมหัวข้อว่าฉันกำลังเล่าเรื่องของจองซูจอง โดยผู้โพสต์รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็อยากเขียนโน้ตให้คริสตัลเลยส่งกระดาษโน้ตพร้อมข้อความแล้วนำไปวางที่โต๊ะเสมือนเป็นพนักงานของร้าน เพราะกลัวคนอื่นสังเกตเห็นเธอและไปรบกวน ซึ่งในบันทึกที่นายเอบอกว่าผมกำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่ผมอยากประสบความสำเร็จด้านงานภาพยนตร์ในอนาคต ผมชอบคุณมาโดยตลอด ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะครับ หลังจากนั้นผู้โพสต์ก็ไปชำระค่าอาหาร ปรากฏว่าคริสตัลจ่ายให้เขาไปแล้วประมาณ เก้าหมื่น วอน ผู้โพสต์จ่ายเพิ่มเองแค่อีก สามพัน วอน ทางนี้จากโพสต์ดังกล่าวทาง เอช แอนด์ Entertainment ต้นสังกัดของคริสตัลได้บอกกับ Spotify News ว่าฉันยืนยันโพสต์แล้ว และเป็นความจริงที่จองซูจองจ่ายค่าอาหารให้แฟนๆเรียบร้อยแล้ว